กรรชัยตอบแบบนี้ หลังเจอคนถามสะใจยัง จากเรื่องราว ดิไอคอนกรุ๊ป เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหา สิบแปด คน พร้อมมีการฝากขัง ศาลค้านประกันตัวตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ท่ามกลางสังคมวิพากษ์วิจารณ์สนั่น แสดงความคิดเห็นมากมาย ล่าสุดหนุ่มกรรชัย ตอบกลับคนดูผ่านรายการ เที่ยงวันทันเหตุการณ์วันนี้ วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกเจ็ด บอกว่า ในระหว่างที่อ่าน ผมพยายามดูข้อความที่มีการแสดงความคิดเห็น มีบางท่านผมเห็นมา สองถึงสาม ข้อความ เป็นไงกรรชัยภูมิใจไหม ภูมิใจสะใจแล้วเนอะกรรชัย ต้องเรียนอย่างนี้ ผมไม่อยากให้ใครที่รู้จักติดคุก มันก็เจ็บปวดแต่ต้องเข้าใจ ผมทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน ไม่อยากให้ใครติดคุกมีเรื่องแบบนี้ อยากให้เข้าใจด้วย คนที่ตัดสินเรื่องนี้ไม่ใช่ผม ก็เป็นตำรวจกับศาล เวลาพิมพ์อะไรอยากให้ใช้สติพิมพ์ด้วย อย่าพิมพ์อะไรแบบนี้เลยครับ ผมว่าไม่เหมาะ บางครั้งอาจเข้าข้อกฎหมายต่างๆนานาได้ ไม่ใช่ตามคุณไม่ได้นะ ตามได้ครับ เพราะฉะนั้น อย่าพิมพ์อะไรแบบนี้เลย ผมว่าไม่เหมาะ ไม่มีใครสะใจครับ ยิ่งคนวงการเดียวกัน ผมพูดตลอดว่ามีความกังวลมีความห่วง แต่ทำยังไงได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย